นี่ครับผู้ชม อยู่กับผมนะครับ อ่า Minnakin แป๊บนึงนะครับจอจะกระตุกนิดหน่อยแป๊บนึงจอผมมันกระตุก เอ้ย แป๊บนึงนะครับ iron legging เหรอ นี่นะ golden legging ขอ อ่า ถึงติดสถานะ unbreaking ก็ตามแล้ว นี่ฮะไอ้ไอ้นี่ยังไม่ respawn เลยอะ โอ้ย เสียงอาจจะไม่ค่อยดังครับ มีอะไร ลอยหรือว่าอะไรวะ แป๊บนึงครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมดูนั่นสิคุณผู้ชม คุณจะเห็นตรงนู้นไหม ต้นไม้ล้วนๆเลยเว้ยคุณผู้ชมแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำคือ ฟาร์มคุกกี้ ไม่ฟาร์มโกโก้ ขวานกูหายไปไหนเนี่ย เออช่างแม่งเถอะ อ้าว อ้าวแม่งเอ้ยจะเออแล้วนี่
คุณผู้ชมผมมีอะไรอยากสารภาพตอนครับผมนั่งเอ๋อด้วยเว้ย
แป๊บนึงนะคุณผู้ชมขอเวลากัน
ที่คุณผู้ชมเห็นผมทำต่อเนื่องแบบนี้เพราะว่าตอนนั้น
ไม่ได้ขวานแล้ว
ผมหายหายเอ๋อตอนนี้แหละ
ผมจะมาวันนี้ผมจะมาทำฟาร์มเมล็ดโกโก้ โอเค คุณผู้ชม ผมไม่ได้เก็บอันนั้นเสร็จแล้ว ซึ่งผมกะว่าผมเก็บไม้ไผ่มาด้วยเพราะผมจะได้ปลูกแล้วก็เอาไปทำเชื้อไฟ ผมได้ sugar cane เพิ่ม สิ่งที่สำคัญคือเมล็ดโกโก้ผมจะได้ทำคุกกี้กินแล้ว เจ็ดอันเจ็ดอันเจ็ดอันเมล็ดโกโก้เจ็ดอันทำฟาร์มว้าว โหดิ เออ เออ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  แมงมุมเออแดกแล้ว แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ขอบ่นหน่อยนะท่านผู้ชมตอนนี้คือช่องของเรามาถึงจุดนี้แล้วเว้ย แล้วผมได้ลงอันนี้ไป อันนี้คือคลิปขำๆแล้วผมได้ถามคุณผู้ชมว่าคิดยังไงกับวิดีโอนี้ ซึ่งแม่งไม่มีใครตอบเลยเว้ยแต่ดูยอดวิวกับ โอ้ย โอเคคุณผู้ชม ผมก็มีอะไรบ่นแค่นี้แหละ ผมต้องรีบไปตัดต่อละ บาย
เอ้ยกว่าจะเสร็จนะคุณผู้ชม นานมากเลยอะกว่าจะเสร็จอะ เอ้าไม่โกโก้โตไวขนาดนี้เหรอคุณผู้ชม เออผมจะอยากรู้ว่าทำคุกกี้ยังไงเว้ย เปิดตัวครับไปก่อนทำคุกกี้ยังไงเอ่ยคุกกี้คุกกี้ทำไง ห้าวกับอ๋อ สวยงามไปดิจังหวะนี้ แตงโมแตงโม เอ่อ เฮ้ ใกล้โตแล้วฮะ กี่ตัวแล้ววะ อ๋อยังไม่โตยังไม่โตต้นนี้ยังไม่โต แล้วโก้นี้น่าจะโตแล้วแหละ ไม่มั่นใจว่ะโอเคโตแล้วอันนี้โตแล้ว เมโก้ โอเคนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้พวกเราจะทำอะไรไม่รู้ เอ่อ เอ่อ เอ่อเอ่อฮะ เออเออเออ เออเอออ๋อโอเค สวัสดีเจ้าพึ่งเป็นไงบ้างเจ้าพึ่งสวัสดีเจ้าพึ่งสวัสดีเจ้าพึ่งสวัสดีเจ้าพึ่งเอ้ยยิบหายเพื่อเต้เพื่อเต้ก็เพื่อเต้ก็เพื่อเต้เพื่อเต้พึ่งอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกินข้าว เออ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 เผื่อตีพึ่งเออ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 แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยผมด้วยแม่จ๋า เออแม่จ๋าช่วยผมด้วยมึงมึงเบื่อตีพึ่งแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า เอากัดแดมแม่บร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  อ่าโอเค โอ้ อย่าไปละ ไอ้แค่มือลั่นเผื่อตีพึ่ง ผมมือผมมือลั่นเผื่อตีพึ่งอ่ะ เอออยากจะบ้า ทำไมลง นี่ไง ผมใกล้อยากจบคลิปแล้ว คลิปนี้มีอะไรมากคุณผู้ชม เล่นเฉยๆ อืม เอิมลืมอะไรนะ เออคุณผู้ชมคนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วย โอเคนะคุณผู้ชม ก็กดไลค์กดติดตามนะคุณผู้ชม อี พี หน้าผมไม่รู้ผมจะมาทำอะไร แต่ไม่ห่วง คอมเมนต์ได้นะ อยากให้ผมทำอะไร อี พี หน้า คอมเมนต์ได้เลย เออ คลิปนี้น่าใช้เวลาแป๊บเดียว เพราะผมน่าจะอ่านประมาณเกินเจ็ดนาทีได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ผมตัดก็เหลือแค่ แป๊บเดียวอะ <gasps> โอเค โอเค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 
คุณผู้ชมดูนั่นดิน้องโคตรน่ารักอะคุณผู้ชมอันนั้นโคตรน่ารักอะแพนด้าโคตรน่ารักอะคุณผู้ชมอะ
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชม
น่ะคุณผู้ชมเห็นไหมน่ะอุ้ยน้องจริงด้วยคุณผู้ชมน้องโคตรน่ารักอะคุณผู้ชมว้าวกัดเดียม
ไม่มันจริงขนุนเลย แล้ว ถ้าได้ทำอาหารให้มันวะ แป๊บนึง เอออ๋ออ๋อ นึกว่ากูจะหล่นด้วยความเร็วแปดร้อยสี่สิบองศาแล้ว เออ เออ ง่วงยิบไปเลย อืม โอ้โอ้ข้าบึ้มบึ้มเลย โอ้การการตกโอ้การตกใจมันดีแบบนี้นี่เอง ท่านผู้ชมเรานอกเรื่องมามากแล้ว เดี๋ยว ผมจะขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่ะแป๊บหนึ่ง โอเคท่านผู้ชม อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละ วันนี้เข้ามากดไลค์กดติดตามด้วย จริงๆยังเหลือเวลาเยอะ แต่ผมขี้เกียจแล้ว โอเคนะคุณผู้ชม เออ อะสเปอร์โบร บุ้มแล้วก่อน